สวัสดีทุกคนนะครับผมก็อยู่กับช่อง Smile Mai นะฮะ วันนี้จะพาเปลี่ยนเกมเล่นนิดนึงนะครับผม เป็นเกมยอดฮิตเมื่อประมาณสัก ปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ ชื่อของมันก็คือ Arena of Valor นะครับผม อ๋อทำไมไม่เข้าอ่ะ ก็นี้จะตั้งตี้นะครับผมเพื่อนมันชวนครับก็เลยนึกเล่นๆอัดคลิปซะเลย เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยครับผม ธรรมดานะครับผม ตัวที่เราจะหยิบไปเล่นวันนี้ก็คือ AiRi นะฮะ เดี๋ยวเราลองเลือกก่อนเผื่อมีคนจะฟาร์มนะครับผม รู้สึกว่าทีมจะขาด carry ขาดลมมิ่งครับผมตอนนี้ สลับไปสลับมา ร้อนจัด ต่อไปหัวก็จะร้อนด้วยนะครับผม คิวเลนโมทอส วอไฮซูก้า ตัวที่น่าระวังก็มีประมาณ4ตัวนั่นแหละครับ อากาศร้อนมาก ผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย เซต item ก็จะใช้เป็นเซตนี้นะฮะ ใช้เซตนี้แล้วกัน ไปลุย เราจะไปเลน Dark Slayer นะฮะ ใครที่ อยากเล่นไอรีแต่ว่ายังไม่มีแนวทางก็ใช้ของผมไป เรียกว่าไงใช้ไปเป็นแนวทางแนะนำได้อยู่นะครับผม ต้นเกมเราไม่ต้องไปคิดมากครับผม พยายามยืนอย่างเดียวพยายามอย่าตายบ่อย จะได้เปรียบที่สุดนะฮะ เอา <coughs> เอาเสียงไม่ค่อยดีเลยทุกคน ก็เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับผม พยายามถอยนะ โมทอสเนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำลายเกาะใช่ไหม ถ้ายืนบวกก็สู้มันไม่ไหวแน่นอนครับผม มันอยู่ที่เราจัดออกของด้วย บนครับบนขึ้นบนหน่อย ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ยต้องเล่นแบบระวังตัวนิดนึงนะครับผม เพราะโมทอสมันชอบหลอยอย่างเงี้ยทุกคน ต้องระวังนิดนึง เสร็จเฮ้ยเสร็จ โอ้ถ้าผมไปโดนสตันแม่งคงดีกว่าเนี่ย อะไรกันเนี่ย เก็บเลือดก่อนนะครับผม เข้าใจนะครับผมเราเล่น offlane นะ ถ้าเขาไม่จำเป็นต้อง gank ก็อย่าไป gank มากครับผม พยายามแยกดัน เล่นใจเย็นๆครับผมเล่นไออย่าไปคิดมาก ลงล่างดีกว่าครับผม หน้าที่หลักของเรานะฮะ แจกคลิปรอบไว้ก่อนนะผม ตอนนี้ยังถือว่าทางเราได้เปรียบอยู่ ก็แค่ต้องอ่านเวลาแค่นั้นแหละครับ หาจังหวะดีๆครับผมเราเคลื่อนที่ได้ไวกว่าโมทอสอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาขโมย เลือดของทีมเราสักหน่อยนะครับผม ตัวฟาร์มครับบนหน่อยครับ เฮ้ยโมซอสมันหายไปไหน อ๋อนายป้อมนายป้อม พยายามยืนให้ได้เปรียบนะครับผม ถ้าเล่นไอรีเราเจอแทงพยายาม ฟังดาวกระจายนะครับผมให้โดน ช่วยได้เยอะ เราจะขึ้นไปเติมกลางก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าจะทันไหม เอาลงล่างคืนครับผม กลางเขาตะลุ่มตุ้ม คนเขาเยอะละ ไม่ทราบว่านัตตี้เขาลงมาทำไมครับ คือเขาลงมาเขาก็มาขวางผมเปล่าๆอ่ะ ถ้าเป็นผมจะถอยนะ ว่ายืนบวกก็คงไม่ได้อะไรอ่ะ แล้วคุณจะเก็บเลือดทำไม โอ้โห แย่มากครับแย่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  ทีหลังถ้าเล่นอย่างนี้นะทุกคนถ้าเราจะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะก็เอาเลือดไว้ให้เพื่อนเถอะ โอ้โหโดนว่ะ ปึ๊บปึ๊บ เกือบไปแล้วทุกคน เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บหนักเลยครับผม ถ้าเลือดเราเหลือขีดนึงหรือว่าขีดกว่าๆนี่ก็ กลับมาเติมเลือดนะครับผม อย่าไปเสี่ยงยืน เพราะบางทีถ้าเราไปเสี่ยงเนี่ย เพียงแค่เราตายตัวเดียวเนี่ยเกมมันอาจจะพลิกได้เลยนะ เสียเปรียบนะคนนะเวลาเขาใช้ตัวเนี้ย ถ้าออกของดีๆก็สู้ได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องออกเพื่อใช้โดยรวมไง ส่วนมากผมจะเล่นไอเทมตายตัวเลยนะ อาจจะมีแก้บ้างเป็นบางที ถ้าตาไหนไม่มีเมจเนี้ยถึงจะเปลี่ยนของนะครับผม ส่วนของเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปนะครับว่าใช้อะไรบ้าง เรียกได้ว่าเรานี่ไม่ได้ไปช่วยเขาเลยครับผม ดันอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยไปแก๊งนะครับผมใจเย็น เราต้องเปิดป้อมนี้ขึ้นไปก่อนให้เรามีที่เล่นได้มากกว่านี้นะฮะ เรามีจุดที่เล่นได้มากกว่าโอเค พอเปิดได้ไงปุ๊บเราป่วนป่าเขาได้เลยครับผม ชิวๆอยู่แล้ว ถ้าป้อมได้ต้องเอานะ ตอนนี้โมทอสลงมาแล้ว น่าจะมาหาผมนะ เฮ้ยโมทอสยังไม่เกิดนี่ว่ะ ผมหลอนอะไรเนี่ยเฮ้ยให้โดนว่ะโดนว่ะ เราจะไปเติมกลางนะครับผม เคลียร์คลิปเลนกลางก่อน เขาน่าจะอยู่ในพุ่มหญ้าเลยป่ะ อ๋อเขาออกไปแล้ว มันก็เห็นผลชัดๆอะทุกคน โอ้โหทุกคน เป็นไงล่ะ เลือดเหลือเชื่อไหมล่ะ อย่าไปเสี่ยงนะครับผมถ้าเหลือขนาดนี้แล้วก็กลับเถอะ แต่ถ้าดีก็ต้องออกมาไกลๆจากจุดเขาต่อสู้นิดนึง เดี๋ยวจะโดนลูกหลงนะฮะ รู้สึกว่าเกมนี้เราน่าจะคะแนนต่ำที่สุดเลย ไปเติมทันไหมเนี่ย ตีป้อมดิตีป้อมดิตีป้อมเอา โอ้โหเกือบไปแล้วนะมั้งล่ะ โอ้ย ต้องระวังนะทุกคนบางทีเพื่อนบางคนเขาก็เล่นแล้วเขาก็ทิ้งเลย น่าจะเปิดป้อมนี้ได้อยู่นะคิดว่า ก็แวนต้องหาจังหวะเข้านะผมพยายามจะให้โดนสตัน ถ้าเล่นไอรีนะ ต้องหาจังหวะดีๆนะครับผมไม่ได้ก็ปล่อย ตอนนี้เราป้อมได้นะ ต้องเปิดป้อมก่อน ว่างๆด้วย เอาไปเติมเพื่อนก่อนครับผม โอ้ยเขาไม่ทันจริงๆ อ๋อเพื่อนโดนเพื่อนโดน ถอยก่อนถอยก่อน กดถอยดันไปโดนโจมตี เฮ้ยป้อมผม ไม่ทันแน่เลยวะ จบแล้วโอ้ย อะไรเนี่ย เติมกลางหน่อยครับวอเตอร์ฟาร์มคีฟเพื่อนล่วงแล้ว จังหวะนี้เราต้องชิงได้เปรียบนะครับผมอย่าไปห่วง แค่ MVP นะครับผมเพราะบางทีเล่นแรงเราอาจจะไม่ได้ MVP แต่เราก็จำเป็นต้องชนะนะครับ ไม่ได้ก็ปล่อยครับไม่ต้องไปเรียกซีเรียสมาก เราค่อนข้างจะเคลื่อนที่ได้ไวกว่าเขานะครับ ระหว่างที่เขาชุลมุนกันอยู่ข้างล่างเฮ้ยใคร บ้าแล้วผมต้องถอยเลยว่ะ แย่นะเนี่ยอย่างเงี้ย ขอโทษขอโทษขอโทษจริงครับทุกคน ลงไปไม่ทันจริง โอ้ยลืมดูทีมแล้วเมื่อกี้อะพลาด ผมพลาดเอง ฝั่งเขาไม่มีไอ้นี่เนี่ย แล้วผมออกทำไม บ้าหรือเปล่า เอ้า หน่อย ล่วงไปดิครับ แหม มาทำกันได้ตอนกำลังออกของนะครับผม เฮ้ยบอลดูอะไรกันหน่อยดี เฮ้ยผมแม่งโคตรเหนื่อยแล้ววิ่งเคลียร์ ที่อยากให้มีป้อมไว้ไม่ใช่อะไรนะครับผมเวลาเขาสวนเราจะได้แบบว่ามีพื้นที่ในการเล่นกว้างกว่าไง อีกตัวหนึ่งจะออกเป็นเกาะกันแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เราค่อนข้างบาง เดี๋ยวเรามีเวลาว่างนิดนึง ถ้าศัตรูยืนเป็นกลุ่มเราจะได้เปรียบนะครับถ้าเล่นไอริ เพราะว่าตัวอันติเราจะ ถ้าอยู่ในแบบเขารวมกลุ่มกันเราจะโดนได้หลายตัวมากกว่าเพราะไงมันสตันไง มันสตันไงทุกคน เห็นปะ เห็นปะ เราค่อนข้างได้เปรียบไง ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับผมเพราะว่าป้อมเราไม่รีบอยู่แล้วเราได้เปรียบเห็นๆเลย ใครเล่นมาลอดอะ
สั่งเล่นในสามมัน
โอเคครับผมเดี๋ยวจะให้ดูไอเทมที่ใช้ออกกับตัว rune นะครับผม ตัวไอเทมที่ใช้ก็จะมี เซตไอเทมที่เราใช้จะมีรองเท้านะครับผม วิ่งเร็ว Broken Spear Oni Arm แล้วก็มูรามาสะ ก็จะเป็น อะไรล่ะ เรียกเกาะเรียกง่ายๆก็เกาะกันเวทนะครับแล้วก็ดาบ200ส่วนตัว rune นะครับผมจะใช้เป็น เดี๋ยวดิใจเย็น rune จะใช้เป็น Rampage นะครับผมกับ Awake นะ ส่วนตัวนี้ rune สีเขียวจะเป็น Dragon Claw ทั้งหมดเลยนะครับผม สีม่วงจะเป็นสปิริตทั้งหมดเลย ก็ได้ประมาณนี้แหละครับทุกคน ถ้างั้นฝากกดไลค์คลิปนี้ได้ เอาสัก10ไลค์ก็ยังดีครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ